สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูรถ Kawasaki ksr นะครับ จะพามาเช็คอาการสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ แต่ว่าสตาร์ทเท้าปกติครับ อันดับแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้หมดก่อนนะครับ ผมจะรื้อดูฝั่งไดสตาร์ทนะครับ
อืม
อาการรถก็คือไดสตาร์ททำงานปกตินะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์พวกลูกปืนวันเวย์สตาร์ทน่าจะเสียนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะจะชอบเสียบ่อย
อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือถอดแล้วถอดเฟืองออกเพราะว่า มันมันเสียอันนี้ อันนี้คือ ไดทำงานปกติ ขาดแค่ชุดไอ้
อ๋อ
วันเวย์สตาร์ทแค่นั้น
พอเราทำการรื้อดูฝั่งจานไฟนะครับ
ถอดออกแล้วจะตัดออก
ปรากฏว่าไอ้เจ้าปัญหาก็คือลูกปืนวันเวย์สตาร์ทเสียนะครับ
ก็ใช้งานได้ปกติ
ตามที่เราแบบวิเคราะห์ไว้เลย
มัน
เพราะว่ารุ่นนี้จะชอบเสียตรงนี้ครับ
มันมันจะครอบกับตัวนี้ไว้นี่เราไปเราเราไปประกอบ
จะเห็นได้ว่า
อะไร
ลูกปืนวันเวย์สตาร์ทจะหายไปเลยนะครับแล้วก็พวกสปริงเนี่ยก็คือสึกหรอตามอายุการใช้งานของเขาอะครับ
ใช่หาอะไรตัวนี้ตัวนี้เลย ตัวนี้ไม่เออตัวนี้เลย ตัวนี้
มีแตกด้วยครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนไอ้เจ้าปัญหาตัวนี้ครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไป
แล้วมัน
หาอะไหล่เนาะแล้วก็จะกลับ
มันสตาร์ทไม่ได้
มาประกอบให้ดูอีกทีครับ
อาการมันจะเป็นแบบนี้นี่ เดี๋ยวมา
อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ
ก็มันไม่มีลูกปืนไง
นี่ อ่า หน้าตาของของใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือลูกปืนวันเวย์สตาร์ทเนาะ เราก็จะลองสวมดูก่อนนะครับว่ามันพอดี
ใส่ไป มันตรงรู
เราใส่ <coughs> น็อตเข้าไปเนาะประกอบ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมสามตัวนะครับ ขันยึดให้แน่นนะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ ขันให้แน่น เอาผ้าใช้ผ้าไว้จับขันให้แน่นนะครับ
ไฟ
อันนี้เป็นเฟืองเฟืองสตาร์ทนะครับ เป็นเฟืองตัวใหญ่สตาร์ท แล้วก็ประกอบเข้าไปก่อน
เฟืองสตาร์ท
ทำความสะอาดนะครับ เช็ดพวก
ทำความสะอาดมัน
ฝุ่นพวกอะไรครับ
แล้วดันเข้าไป
อาจจะมีเศษเหล็กเศษอะไรติดไป
แล้วก็เอา
และทีนี้จะเป็นเฟืองเฟืองสตาร์ทอีกตัวหนึ่งครับ ประกอบเข้าไปให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ จะสวมชุดลูกปืนวันเวย์สตาร์ทเข้าไปครับ ก่อนสวมมันก็จะมีลิ่ม อ่า เป็นตัว บังคับไม่ให้พวกชุดลูกปืนวันเวย์สตาร์ทเคลื่อนนะครับ ให้ให้มันล็อกกับที่ให้ล็อกกับ mark จานไฟด้วยครับ
เรียบ
กดชุดลูกปืนวันเวย์สตาร์ทเข้าไปครับ ก็หมุนหมุนนิดนึงครับ เพื่อให้ลูกปืนทั้งสามตัวแบบเคลื่อนตัวได้ มันจะอ่าเข้าล็อกก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าเราจัดเรียงพวกเฟืองให้ดีครับแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบเจ็ดขันพอตึงมือแล้วก็ใช้ปืนลมยิงครับ ยิงพอประมาณครับให้รู้สึกว่าตึงมือก็พอครับ ไม่ต้องไปยิงแรงเพราะว่าเดี๋ยวพวกน็อตจะเสียหายได้ อ่าแล้วก็ลองลองขยับล้อแม่เหล็กดูครับว่ามีอะไรติดขัดไหมอ่าลองเช็คดูครับโอเคไม่มีติดขัด
มัน มันยังไหลปกติไหมนะ นี่มัน
นี่มันจะหมุนไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ข้างข้างหน้าข้างนี้ โอเค อันนี้ก็จะประกบ ฝาครอบจานไฟนะ
ทากาวประเก็นไม่ต้องทาเยอะครับประเก็นจานไฟประกบเข้าไปอ่า
ก็จะ ดู มันจะมี
สังเกตดูเขาเรียกบูทเนาะบูทสองตัวที่มันจะคล้ายๆมันจะประคองประเก็นแล้วก็ประคองฝาครอบจานไฟนะครับกับเรือนเครื่องยนต์ให้มันพอดี
สองตัว สลัก แล้วก็ระวังตัวนี้ด้วย ระวังให้ตก
ระวังประเก็นจานไฟจะจะขาดนะครับ
ใช่
ถ้าขาดนี่เวลาสตาร์ทเครื่องนี่เดี๋ยวน้ำมันจะซึมได้ง่ายครับ ประกบเข้าไป ค่อยๆประกบครับใช้อุ้งมือเราเคาะเข้าไปก็ได้ครับเคาะเบาๆเดี๋ยวถ้ามันมันจะมีเสียงดังแก๊กอันนี้คือเข้าแล้วครับแล้วก็ไล่ขันน็อตเนาะ ค่อยๆขันเรียงไปเรื่อยๆครับ หลังจากเราขันน็อตเสร็จแล้วก็จะมีปลั๊กไฟเนาะมีปลั๊กไฟเสียบเข้าไปที่เดิมครับเสียบให้แน่นครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง
อยู่ใน คันนี้เติมน้ำมันเครื่องมา
ตรวจสอบอุปกรณ์ครับ ใส่ท่อเนาะ อันนี้ อันนี้คือเช็คก่อนนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมก่อนจะใส่ท่ออันนี้ก็เสียงมาแล้วครับ อันนี้ก็ใส่ท่อเดี๋ยวจะลองลองสตาร์ทดูนะครับ
ก็ประมาณ
ใช้งานได้เลยครับ พอเปลี่ยนไอ้เจ้าตัววันเวย์สตาร์ทแล้วครับโอเค ครับผมก็ลองเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดท่อเนาะขันท่อให้แน่นแล้วก็จะลองขับดูครับ ตรวจเช็คไฟเลี้ยวเนาะไฟท้ายไฟหน้าครับ ให้ใช้งานได้ปกติ
เอาแบบเร็วๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะลองขับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหลังจากที่เปลี่ยนไปเนาะว่าเป็นไง หลังจากขับทดลองแล้วเนาะสรุปว่าใช้งานได้ปกติเลยครับ หลังจากเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆเจออาการแบบนี้ก็เราอยากทำเองก็ทำได้ง่ายๆครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาใหม่ๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูครับผมวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ